นี่ โอ้โห อันนี้เข้าเยอะมากๆ นี่นะครับโอ้ยเปิดออกมานี่กลิ่นปลาร้ามาเลยครับ นี่ มาครับ หอมน่ากินมาก สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ พอดีวันนี้เนี่ย อยากกินเมนูที่เป็นแบบอีสานอีสานนะ เรียกว่าเมนูหมกกันนะครับ ก็มาคิดดูว่าแมลงตอมหัว มาคิดดูว่าจะหมกอะไรดี นึกขึ้นได้ครับ เรามีหมายปลาซิวอยู่ในมือก็เลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยพามาดักปลาซิวนะครับ แล้วจะไปทำเมนูหมกอีสานกันนะ วันนี้เอาใจ พี่ๆน้องๆนะ FC ทางอีสานกันนะครับ มาหมกปลาซิวด้วยกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปดักปลาซิวกันก่อนเนาะ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำก็โอ้นี่ครับ เป็นทุ่งป่าบัวแล้วก็น้ำสวยมากๆ สีเขียวมรกตเลยครับ แล้วก็ มีนกเป็ดน้ำเนี่ยดำผุดดำว่ายอยู่เต็มเลยอ่างเลยเนี่ย หรือบางที่อาจจะเรียกเป็นนกเป็ดผีเนาะดำอีกแล้ว ก็ ที่ไหนมีนกเป็ดน้ำที่นั่นก็แสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะดักด้วยกระบอกไม้ไผ่กับถุงพลาสติกอย่างนี้นะ แล้วก็เหยื่อเป็นข้าวสุกคลุกกับกะปิครับผม จากหลายๆคลิปที่เราเคยทำเนี่ยเราใช้แต่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะ สอนการใส่เหยื่อการดักสักกระบอกหนึ่งครับ นี่นะ ปั้นเป็นก้อนครับ จากรูยัดเข้าไป ยัดเข้าไปแล้วก็ยียีทาทาให้ทั่วกระบอกนะครับ ให้เหยื่อเนี่ยมันเหนียวติดกับกระบอกให้มากที่สุดเนาะ เวลาปลาซิวตอดเนี่ยมันจะได้หมดช้าๆนะครับ ป้ายให้ทั่วปากกระบอก ได้แล้วครับแบบนี้ นี่นะ เดี๋ยวไปเริ่มดักกันครับ เริ่มครับ นี่ผมจะดักอยู่ตรงนี้เลย จุดประจำครับที่เคยมาดักเพราะว่ามีฝูงปลาซิววิ่งเต็มเลยครับนี่ วิธีการดักคือหันปากกระบอกออกไปทางนอกตลิ่งนะครับ แล้วก็ กดกระบอก ให้จมน้ำครับ ให้แน่นๆนะ ให้ปลายกระบอกเนี่ย กับน้ำผิวน้ำเนี่ยห่างกันสักประมาณ1 คืบนะครับ จากนั้นเราก็ปัดน้ำให้ใสครับ แล้วก็ วักน้ำใส่ไปสัก 30% ได้แบบนี้แล้วเราก็รวบปากนะครับ รวบปากจากนั้นก็เป่าลมครับ แล้วก็ หมุนให้แน่นให้เป็นลูกโป่งลอยน้ำอย่างนี้นะ แล้วก็รัดยางครับ นี่ ทิ้งไว้เป็นลูกโป่งลอยน้ำอย่างนี้แล้วนี่ฝูงปลาซิวเต็มเลยครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาดักทั้งหมด 10 กระบอกนะครับ แล้วก็ ผมสาธิตวิธีการดักเนี่ยแค่กระบอกเดียวก็พอเนาะเพราะหลายๆคลิปก็เคยมาทำให้ดูแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวสักประมาณครึ่งชั่วโมง เรามาเก็บกู้ด้วยกันครับผม ระหว่างรอเนี่ย ก่อนที่จะมาทำคลิปดักปลาซิวเนี่ย ผมกับแม็กเนี่ยไป กู้อวนที่ทะเลมาแล้วรอบนึงนะครับ ก็เปียกน้ำเค็มกันมอมแมมนะ แล้วพอมาเจอน้ำจืดอย่างนี้ทำยังไงครับ ล้างตัวกันหน่อยนะ <laughs> ไปเล่นน้ำกันครับ โอ้ย เย็นมากๆครับ ชื่นใจ เปียกน้ำเค็มมาคันๆเนี่ยโอ้ย พอมาเจอน้ำจืดพอมาเจอลำธารเนี่ย โอ้ยสบายใจครับ แม็กเอาอาหารเอาเหยื่อที่เหลือเนี่ย ไปทาตรงโขดหินนะ ดูดิครับดูมาลุมกินกันเต็มเลยเนี่ยตรงนี้ โอ้เยอะมากๆ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ จากเล่นน้ำกันเพลินๆก็ มาเก็บกู้กระบอกด้วยกัน พอดีวันนี้แบตจะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมขอเก็บกระบอกเป็นตัวอย่างไปสัก นิดสักหน่อยก็พอนะครับแล้วเดี๋ยวเอากลับไปทำเมนูหมกอย่างที่เราตั้งใจไว้กันเดี๋ยวตอนนี้ไปเริ่มเก็บกันก่อนนะ ดูกระบอกนี้นะครับ ปึ๊บ กระบอกนี้เป็นฝีมือแม็กดักไว้นะ <laughs> ดูแม็กจะหมานไหม นี่ โอ้ใช้ได้ครับ เยอะอยู่ โห มาเทดูกันนะครับ นี่ เดี๋ยว อ้าว นี่ฮะปลาซิว สดๆครับผม ใส่ถังครับ บางทีก็ใส่ไม่หมดนะมีกระโดดล่วงกลับไปบ้าง นี่ ก็เก็บมาได้สักลูกสองลูกแล้วนะครับ ดูลูกนี้นะครับ ปิดปากกระบอกชักออกครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็ กำปากถุงไว้นะไม่ให้มันหลุดจากปากกระบอกนะครับแล้วก็ยก นี่ โอ้โหอันนี้เข้าเยอะมากๆครับ นี่ กระบอกนี้น่าจะได้สัก ขีดสองขีดไปครับนะ นี่ โอ้แล้วตัวเล็กๆสวยๆเลยครับนี่ ปลาซิวพื้นบ้านครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกน้ำก็จะน้อยหน่อย ปลาซิวจะเข้าไม่ดีนะถ้าช่วงไหนฝนขาดนะครับ จากที่สังเกตดูนะ ช่วงไหนฝนตกชุกๆเนี่ยน้ำสูงๆหน่อยเนี่ยปลาซิวจะเข้าดีมากครับ นี่ อันนี้ก็เยอะ แล้วก็วันนี้เรา ไม่ได้รอมันนานนะมันก็จะเป็นแทบทุกตัวเลยนะครับ พอดีดักรีบๆด่วนๆว่า อยากจะ ไปทำเมนูหมกให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ดูกันเฉยๆนะก็ไม่ได้ รอนานนะปกติที่ผมมาดักแล้วได้เยอะกว่านี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45นาที แล้วเวลามากู้เนี่ยปลาส่วนใหญ่มันก็จะตายนะครับ แต่วันนี้เร็วไปหน่อยยังเป็นแทบทุกตัวเลยนี่ อ่ะขึ้นไปเทดูข้างบนกันครับ ดูนะครับ นี่อันนี้ก็ได้ เป็นขีดๆนะน่าจะสักขีดหนึ่งได้ครับ ดูกู้มาได้สัก5-6กระบอกแล้วนะ นี่ครับ ก็ได้สักน่าจะราวๆครึ่งโลละ โอ้ยกระบอกนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับ นี่ โอ้โอ้จะล้มจะล้มจะล้ม เอา นี่ เฮ้อ กระบอกนี้นี่เยอะกว่าทุกกระบอกที่กู้เลยครับ โหหมานนะอย่างนี้ ดูกระบอกนี้ครับนี่ โอ้โห นี่กระบอกนี้ก็เยอะครับ โอ้ นี่เดี๋ยวอาหารลงไปหน่อย เอาออกก่อนครับจะได้ไม่ต้องไปเลือกอยู่บ้าน นี่ครับ สดๆครับเป็นๆวันนี้ ก็เก็บกระบอกครบแล้วนะครับมาดู10กระบอกนะวันนี้ นี่วันนี้ก็จะเน้นเป็นสดๆไว้ก่อนเลยนะครับ ปลาซิวฮะ นี่ ก็น่าจะได้ราวๆสักกิโลนึงได้ฮะ ก็อย่างนี้ก็พอมื้อแล้วนะ อ่ะกล้องขึ้นมาครับ ก็เดี๋ยว ตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเรากันต่อครับ จากปลาซิวสดๆนะครับกับเมนูเอาใจพี่ๆน้องๆแฟนคลับ FC คนอีสานนะวันนี้ ยายจะโชว์ฝีมือทำเมนูอีสานให้ดูครับชื่อว่าอะไรครับยาย
หมกปลาซิว
หมกปลาซิวนะครับผมเดี๋ยวไปดูเครื่องยายกันก่อนนะ นี่มีอะไรบ้างครับยาย
ตะไคร้
ตะไคร้ซอย
หอม
ห
หอม
อมแดง
เออหัวข่า
และ ข่าซอย แล้วก็พริกสดนะครับยายก็จะตำเครื่องให้เข้ากันนะครับ
พริก
ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากเนาะให้พอ แตกๆแบบ ร่วนๆก็พอครับ นี่ แล้วก็จะตักมาใส่กับปลาซิวสดๆที่เราเตรียมไว้ นี่ครับตักเครื่องใส่กับปลาซิว ใส่เครื่องเยอะๆหอมๆนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยอะไรครับยาย
ปลาร้า
ใส่ปลาร้านะ ปลาร้าเนี่ยยายก็กำโลโก้เขาไว้ซะแน่นเลยนะครับ
เออ
<laughs> เราซื้อมานะปลาร้าแซ่บไหมครับ ปกติทางตลาดเนี่ยเราก็ ไม่รู้ว่าจะมีปลาร้าอะไรอร่อยๆเนาะใครมีปลาร้าอร่อยก็ชี้เป้าหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าใครทำแบรนด์ปลาร้าอยู่ก็อยากจะสนับสนุนเราก็ได้ใช่ไหมยาย
อืม
แล้วเดี๋ยวเรารีวิวให้นะ
จ้า
จากนั้นก็ปรุงรสด้วย รสดีใช่ไหม
รสดี
รสดีนะครับ ใส่ปลาร้าไปแล้วนะแล้วก็รสดีครับนี่ แค่นี้เลย ยายก็เป็นสะใภ้ศรีสะเกษนะครับ เรื่องเมนูอีสานเนี่ยก็พอ ไม่น้อยหน้าใครอยู่นะ <laughs> ใช่ไหมยาย
ใช่จ้ะ
พอได้นะประสบการณ์น่าจะเกินหลัก 50-60 ปีแล้วนะยาย <laughs> ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
72
72นะ อ้าว พอได้เครื่องหมกแล้วเนี่ยยายก็ จะเด็ดผักอีตูนะครับหรือใบแมงลักไว้โรยหน้าเนาะความจริงเมนูเนี้ยผมเป็นคนอยากนะแล้วถามยายว่าทำได้ไหม <laughs> ยายบอกโอ้ยสบายก็ผมก็เลยอาสาไป ดักปลาซิวมาให้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่า จะอร่อยแค่ไหนเนาะกับฝีมือยายในการทำหมกครั้งนี้นะครับ แล้วหมกครั้งนี้เราจะไม่นึ่งใช่ไหมยายเราจะทำยังไงนะ
ย่างเอา
เราจะย่างเอานะครับซึ่งยายบอกว่ามันจะหอมมากๆนะกับการ ย่างไฟนะครับ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับยายโอ้ยขวดน้ำตกยายแอบใส่ผงนัวเข้าไปนะครับทุกคน <laughs> จะจับภาพซะหน่อยจับคลิปไม่ทันนะ ยายบอกว่าใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ปกติยายทำกับข้าวยายก็ไม่ค่อยได้ใส่นะครับผงนัวเนาะแต่ว่าเมนูอีสานเมนูหมกเนี่ยยายบอกว่าต้องมีนะครับ <laughs> ยายก็จะลองพื้นด้วยผักอีตู ใบแมงลักครับแล้วก็ตักปลา นี่ครับ จากนั้นก็โรยด้วยผักอีตูอีกรอบครับ <laughs> แล้วห่อนะดูยายห่อนะครับ ยายใช้ใบตอง2ชั้นนะ แล้วก็ใบตองเนี่ยเอาไปตากแดดให้มันอ่อนมาแล้วนะครับไม่งั้นมันจะกรอบนะ นี่ครับ แค่คิดก็ น้ำลายมาแล้วยาย <laughs> เมนูอีสานเนี่ยผมเองส่วนตัวเนี่ย ก็ชอบมากๆนะครับในหลายๆเมนูนะ ถึงไม่ใช่อาหารพื้นถิ่นก็จริงแต่ว่า เดี๋ยวนี้ชีวิตเนี่ยก็ขาดปลาร้าไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> ปลาร้าเข้าเส้นเลือดไปแล้วนะ และอีกอย่างวันก่อนนู้นนะเราได้ทำเมนูแกงใต้ไปแล้วนะครับ เอาใจ FC ทางใต้ไปแล้วนะวันนี้เราเอาใจ FC ทางอีสานโดยตรงเลยครับ นี่ อาหารพื้นถิ่นอาหารพื้นบ้านของแต่ละภาคเนี่ย ก็มีเอกลักษณ์ของใครของมันนะ อยู่ที่ใครจะหยิบจับมาทำนะครับ เราจะย่างกัน2ห่อครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยไว
ยายถือโชว์หน่อยอีก2ห่อ นี่นะครับแล้วจากนั้นเราก็จะย่างนะยาย ยายก็จะเตรียมไฟให้กำลังดีนะครับไฟแรงไปใบตองก็จะไหม้ก่อนนะ ต้องกะว่าให้ไฟอ่อนๆแล้วค่อยย่างให้มัน ค่อยๆไหม้หอมๆไปเรื่อยนะ ยายก็จะเอาขี้เถ้าข้างใต้มาโรยเพื่อ drop ไฟลงหน่อยนะครับไม่ให้แรงเกินนี่ จากนั้นก็ ลงย่างครับ หมับเข้าให้ นี่นะ จากนั้นรอครับ ยายบอกว่าเสร็จแล้วนะครับ หอมตลบอบอวนไปหมดเลย นี่นะครับ หอมปลาร้าขึ้นจมูกนี่โหกับเครื่องสมุนไพรนี่ นี่นะ2ห่อนะครับยายชู นี่ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับยิ้มนะยาย <laughs> เมนูอีสานแบบนี้ก็ต้องคู่กับข้าวเหนียวนะแล้วก็มีไก่ทอดครับ เดี๋ยวมาเปิดหน้างานให้ดูกัน ย่างหอมๆหูยเปิดออกมานี่กลิ่นปลาร้ามาเลยครับ นี่ ถ้าย่างเนี่ยจะอร่อยกว่านึ่งนะ โอ้โหดูครับ สวยงาม มาครับ หอมน่ากินมาก วิธีกินก็นี่นะ ตามฉบับของคนอีสานนะครับ นี่อันนี้เขาเรียกจ้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อร่อย ปลาร้านี่ กำลังดีเลยครับ ไม่แรงเกินไป กับปลาซิวสดๆนี่เนาะ เมนูนี้นี่กินแล้ว สดชื่นฮะ มันพื้นบ้านจริงๆอ่ะ ช้อนนี่ป่ะช้อนตักคำใหญ่ๆ แล้วถ้าจะให้อร่อยจริงเนี่ยการทำหมกเนี่ยปลาซิวต้องตัวเล็กๆอย่างนี้นะยิ่งเล็กยิ่งละเอียดเนี่ย มันยิ่งอร่อยนะครับนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ ไก่ย่าง ไม่ใช่ไก่ย่าง ไก่ทอด เครื่องสมุนไพรเนี่ยมันหอมอยู่แล้วครับ ก็ วันนี้เนี่ยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะๆคนอีสานเนี่ยก็ได้ดูกันแล้วนะครับกับคลิป หมกปลาซิวแบบนี้เนาะ เมนูนี้เนี่ยมีคนคอมเมนต์ขอให้ทำเยอะมากๆนะครับ ในคลิปที่ผมดักปลาซิวหลายๆคลิปอะเนาะวันนี้ก็เลยจัดให้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ช่วยผมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครมีปลาร้าเด็ดๆร้านไหนแบบไหนก็ชี้เป้าให้หน่อยนะครับ หรือว่าถ้าใครทำแบรนด์ปลาร้า อยากจะให้เรารีวิวก็อยากจะสนับสนุนก็เชิญนะครับ <laughs> ทำคลิปด้วยก็หาลูกค้าด้วยเนาะขายของเลยนะครับอ่ะโอเคลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ